เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 คือวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระราชินีแห่งราชวงศ์จักรี เป็นพระราชินีผู้ทรงตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอด ตามรอยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชกรณียกิจสำคัญนับตั้งแต่มีการสถาปนาเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 มีดังนี้ ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต ทรงศึกษาโครงการในพระราชดำริ โครงการสวนพระองค์ ได้แก่ โครงการสวนจิตรลดา ด้านสังคมสงเคราะห์ ทรงก่อตั้งโรงครัวพระราชทาน ถุงยังชีพพระราชทาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้บาดเจ็บและครอบครัว ทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษา โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีด้วยหัวใจเป็นต้น ด้านสาธารณสุข พระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ สิ่งของอื่นๆ ได้แก่ หน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้า เจลแอลกอฮอล์ อีกทั้งพระราชทานรถต่างๆที่จำเป็นให้กับบุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล และผู้ป่วยเป็นต้น พระองค์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระวรกาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่เสมอ ดังที่ปรากฏในข่าวในพระราชสำนักและสื่อต่างๆ ในการพระราชพิธีสำคัญ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดจนพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งปวง เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร โดยไม่ได้ทรงเหน็ดเหนื่อยและย่อท้อเสมอ จนมาถึงปัจจุบัน จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน